สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงพานทองมาให้น้องนุกนะครับสอนกีตาร์คลาสสิกเนาะ
โอเค
เป็นการครั้งแรกเลยนะครับที่จับกีตาร์คลาสสิก
ครับผมโอเค
ส่วน
โอเคครับผม <coughs> กีตาร์คลาสสิกเนี่ยต่างจากกีตาร์โฟล์กนะ
ครับ
โดยรูปลักษณ์ก่อนนะ รูปลักษณ์ก็จะเอ่อ
อืม
ตัวนี้ก็จะไม่มีเว้าแบบกีตาร์เอ่อกีตาร์โฟล์กส่วนใหญ่ แต่ว่า ยุคสมัยนี้มีแล้วนะ บางทีที่แบบว่ากีตาร์คลาสสิกที่มีทรงเว้าเข้ามานะแล้วก็คอที่ใหญ่กว่านะ
อืม ครับ
fret ที่กว้างกว่านิดนึง แล้วก็สาย หนึ่ง สอง สาม สายแรกที่เป็นสาย เอ็น เนาะ
อืม
โอเค เอ่อรูปลักษณ์เสียงล่ะ เสียงเนี่ยกีตาร์คลาสสิกจะมีความนุ่มกว่า หมายถึงว่าอ่าใช่
หวานเนาะหวานเสียงหวาน
หวานอะไรงี้ก็ได้แต่ว่า
อืม
โดยโทนแล้วเนี่ยจะอุ่นกว่าอ่าใช่ถ้าเปรียบเทียบกับกีตาร์โฟล์กอ่ะกีตาร์โฟล์กก็จะใสกว่ากังวานกว่าแต่ว่า
อืม
เจ้าตัวกีตาร์คลาสสิกเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ยจะใช้เล่นเมโลดี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเมโลดี้เนี่ยจะมีความอุ่นแล้วก็กลม
อืม ครับ
หนามากกว่าโทนกีตาร์โฟล์กเนี่ยก็จะเหมาะกับ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับกีตาร์โฟล์กกีตาร์โฟล์กก็จะออกใสๆกังวานเหมาะสำหรับการตีคอร์ดหรืออย่างนี้ ใช่
ถามนิดนึงก็คือ
ครับผม
การเล่นกีตาร์โฟล์กกับกีตาร์คลาสสิกเนี่ยซึ่งมัน ต่างกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้คนที่จะมาเรียนเนี่ยต้องมีพื้นฐานสมมติว่าบางคนเล่นกีตาร์โฟล์กมาก่อน จะมาเรียนกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันจะไปเร็วไหมหรือหรือจะเริ่มเรียนที่กีตาร์คลาสสิกเลย
ครับ อืม ครับ <coughs> คือจริงๆแล้วถ้าเคยเรียนมาก่อนอะไปเร็วแน่ๆแต่ว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าเอ่อโดยวิธีการแล้วเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ต้องปรับนิดหน่อยใช่วิธีการจับท่านั่งหรือวิธีการดีดอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ใช่กีตาร์คลาสสิกอ่ะถ้าไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเรียนอ่ะ
ครับ
ก็อาจจะเข้าใจง่ายกว่าโดยส่วนหนึ่งนะเพราะว่าไม่ต้องปรับเยอะอืมใช่แต่ว่าถ้าเคยเล่นมาก่อนแล้วเป็นเร็วแน่นอน
ครับ อืม ก็โอเค
โอเคเดี๋ยวผมเริ่มนิดหนึ่ง
อืม ครับ
เอาละ <coughs> กีตาร์คลาสสิกเนี่ยท่านั่งก่อน
อืม
ท่านั่งเนี่ยเราจะมี สิ่งนี้ที่เขาเรียกว่า footstool
อืม
อ่าแล้วก็จะวาง วางไว้ที่ขาซ้าย
ครับ
ขาซ้ายขึ้นมาวางเลย
โอเค
นี่พี่วางแบบนี้ได้เลยเอาละคราวนี้
อืม
เราจะนั่งครึ่งเก้าอี้พอ
อืม
เพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยถ้าเรานั่งเต็มเก้าอี้เนี่ยอาจจะทำให้แบบหลังมันงอใช่
อ่าต้องตัวตรงเนาะ
ใช่เพราะว่า เวลา process การซ้อมเนี่ยเราจะใช้เวลานั่งซ้อมนานๆแบบ
อืม
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนั่งเรียนอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเรื่องบุคลิกนะ
ครับ ครับ
เอาละคราวนี้เราจะวางไว้ที่ขานี้นี่ process ขาพี่อาจจะต้องกางมานิดนึง อ่าโอเคอันนี้วางไว้ตรงนี้
อ๋อ
โอเคอ่าดูดีดูดีใช่
โอเค ดูดูอยู่
โอเค เอ่อโดยส่วนใหญ่แล้ว เวลาเรา มันมีคนถามนะว่าเอ่อทำไมถึงต้องนั่งแบบนี้
อืม
หนึ่งละเอ่อ process เนี่ยมันสบาย เรานั่งได้นานหลังไม่แอน
ครับ
สองคือเวลาเราจะต้องเข้ามา position ที่อยู่ข้างในเนี่ยเราเข้ามาถึงได้ง่ายกว่า
อืม
อ่าพี่ลองสังเกตดูนะ สมมติว่าผมนั่งแบบนี้ เวลาที่ต้องโซโล่นี่มันลำบากเลยนะ
ครับ
นะที่ process ที่ต้องเข้ามาแต่ว่า <coughs> โอเค process การนั่งเนี่ย <coughs> สำคัญยังไง คือ หนึ่งแหละมันทำให้เรานั่งซ้อมได้นาน
อืม
แล้วก็นั่งสบาย
ครับ
เวลาเราเล่น position ข้างในด้วย คือเอ่อ กีตาร์คลาสสิกเนี่ยเนื่องจากมันไม่มีเว้าตรงนี้เหมือนกีตาร์โฟล์กหรือกีตาร์ไฟฟ้าที่เราเคยเห็นรูปทรงมันมีเว้าเข้ามา อันเนี้ยเราจะต้องถ้านั่งแบบเนี้ยเราถึงจะเข้ามาได้สะดวก แต่ถ้าเรา
ครับ
นั่งแบบนี้เวลาเข้ามาข้างในมันจะยากนะอืมโอเค
อืม
โอเค เอาละ process การนั่งได้แล้วมาดูเอ่อเรื่องการเล่นบ้างวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงมือซ้ายเราพูดถึงมือขวาก่อน
ครับ ครับ
อ่ามือขวา เราเรียกไงบ้าง นิ้วโป้งแบบนี้ P I M A ไอผมต้องเรียกพี่ว่าไงนะ
พี่พานทอง
พี่พานทองอันนี้คือชื่อเต็มพี่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
พี่พานทอง พี่พานทอง
ชื่อช่องชื่อช่องนะครับเพื่อนเพื่อน
อ๋อ
ชื่อช่องลุงพานทองใจดี
โอเค โอเค ลุงพานทอง พี่พานทอง
ครับ
ฝั่งเนี้ยเรียกว่า P
ครับ
P
P
I
I
M
M
A
A
process แรกเนี่ย เราจะใช้แค่นี้พอ สี่ นิ้วพอ P I M A P ก็คือโป้งนั่นแหละแล้วก็
P I M A โอเค ครับ
I นิ้วชี้ M นิ้วกลาง A ก็คือนิ้วนางใช่ฝั่งเนี้ยเราจะเริ่มจากนิ้วชี้ก็คือนิ้วหนึ่ง
ครับ อืม
สอง สาม สี่ เดี๋ยวมือนี้เราจะค่อยเรียนกัน เรามาดูมือนี้ก่อน กีตาร์คลาสสิกอ่ะ มีการดีดอยู่สองแบบหลักๆ ก็คือการดีดแบบพักสายแล้วก็ดีดแบบผ่านสาย
อืม อืม
ดีดแบบพักสายเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า rest stroke rest stroke ก็คือการดีดแบบนี้ ดีดแล้วเอานิ้วชี้มาพักแบบนี้ เราดีด ดีดแบบพักสายคือ อันนี้ไม่อันนี้คือ อันนี้ที่พี่พานทองดีดคือแบบ free stroke แบบ rest stroke คือยังไง เราดีดแล้วนิ้วชี้เราจะมาพักนี้
อ๋อ
อ่า คราวนี้ลองสลับ I M เหมือนคนเดินเลยพี่ I M I M I M ใช่พี่สลับกันแบบนั้นแหละ อันนี้คือดีดแบบ rest stroke
อืม
ดีดแบบพักสายใช้ในกรณีไหน ในกรณีที่เราเล่นเมโลดี้แบบนี้ มันจะเสียงดังแล้วก็ชัด
อืม อืม
ใช่ดีด ใช่ พี่เล่น <coughs> นี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมดีดสายขึ้นอีกนิดนึง โอเค อ่า พี่พันน้อง I M ก่อน I M ก็คือสองนิ้วนี้นะ อันนี้ A เราไม่ใช้ใช้ I M ก่อน I M A ไม่ใช่พี่ต้องใช้ I M I M สลับกัน เหมือนคนเดินเลย
ก็ ก็
I M I M ดีพี่ อันนี้คือดีดแบบไหนแบบ
สโตกเหรอ
rest stroke ก็คือดีดแบบพักสายนั่นแหละ
เลสโต อ๋อ
พักสายคือเราดีดแล้วเราเอามือมาพักสายที่สองพี่เห็นไหมดี ต่อไปแบบที่สองแบบ free stroke ก็คือการดีดแบบผ่านสายแบบนี้ ก็คือเราเกี่ยวแล้วก็ผ่านสายไปเลย
อืม
นั่นแหละพี่ สลับนิ้วด้วย พี่พานทอง นั่นแหละ อ่า หลักๆแล้วมีสองอย่าง
อื ม
rest stroke กับ free stroke นิ้วโป้งก็ทำได้ นิ้วพี่ลองดีดนิ้วสายหกดู เอาแบบ free stroke ถ้าแบบอันนี้คือ rest นะ rest ก็คือดีดแล้วเอามาพัก ดีดแบบพักสาย พี่ลองดีดแบบพัก อ่าเนี่ยแบบพัก ดีดแบบ rest แบบ free stroke ก็คือการปล่อยแบบนี้ อ่า ใช่
เป็นเสียงมันต่างกันไหม
<coughs> ต่างกันอยู่นะ ดีดแบบ rest จะดังกว่า เราเน้นได้ แต่ว่าดีดแบบฟรีเราอาจจะ อ่า เสียงอาจจะเบากว่า ไว้ใช้สำหรับเวลาเรา arpeggio หรือว่าเกาคอร์ด แบบนี้
อืม
จริงแล้ว rest stroke กับ free stroke อ่ะมันใช้สลับกันได้นะ ยกตัวอย่างนะ ผมเล่นเพลงเอ่อเอ่อ Can't Help Falling in Love เนี่ย มันจะมีแบบนี้ ผมจะเล่น rest กับ free สลับกันแบบนี้ เราจะเล่น rest stroke ที่ melody เห็นคนละแบบ เรา rest stroke เพื่ออะไรพี่ เพื่อเราจะได้เน้นเมโลดี้ให้ชัดกว่าเจ้าตัว
อืม
คอร์ดหรือว่าเบส เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการฝึกเทคนิคเนี่ยก็เป็นสาระสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มเรียนเนี่ยเราจะรู้ว่าเออเราจะควรจะดีด rest stroke ตอนไหน free stroke ตอนไหนถ้าเราเริ่มเรียนตั้งแต่แรกกัน
อืม ครับ ครับเป็นไงครับเพื่อนๆได้เอ่อเรียนรู้บทแรกเนาะเป็นพื้นฐานอันแรกเลยนะครับเราก็จะมีหลาย
อืม ครับผม
หลายบทเรียนให้เนาะถ้ามีเวลาว่างเราก็จะมาทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ใช่ ครับผม
ฝากถึงคนจะเรียนด้วย
ฝากถึงคนจะเรียนก็ เอ่อ เข้ามาเรียนได้เลย หมายถึงว่าไม่ต้องมีพื้นฐานใช่
มาลองดูก่อนก็ได้เนาะอืม
มาลองดูก่อนก็ได้ ก็ถ้าเริ่มจากพื้นฐานที่ถูกต้องเนี่ย เราจะพัฒนาไปได้เร็ว
อืม
อ่านโน้ต
ครับ
ตั้งแต่เนี่ยเราจะเรียนรู้ตั้งแต่การอ่านโน้ตในบรรทัดห้าเส้นนะ
อืม
แล้วก็ตัวการใช้นิ้วที่ถูกต้อง
ครับ
compose ที่ถูกต้อง
ครับ
การเล่นจังหวะที่ถูกต้อง ถ้าเราเรียนพื้นฐานที่ถูกต้องมาตั้งแต่แรกอ่ะ
อืม
พอ ไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะเร็ว มันจะไปเร็ว เพราะว่าเราจะสามารถที่จะ control อ่านโน้ตแล้วก็ฝึกซ้อมเองได้
ครับ
โดย ครูหรือว่าคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยก็จะคอย ดูว่าเพลงเนี่ยมันควรจะปรับแก้ยังไงให้
ครับอืม
ให้เพราะขึ้นหรือว่าตรงไหนที่ยังติดขัดอยู่อะไรเงี้ยในอนาคตใช่ครับ
ครับ อืม สำหรับผู้ที่สนใจถ้า เริ่มคอร์สแรกเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาตั้งใจที่จะเรียนเลยเนี่ยราคาแพงไหมครับ
<coughs> เอ่อที่เนี่ย จัดคอร์สหนึ่งอ่ะสามเดือนนะคอร์สหนึ่งสามเดือนเนี่ยสามารถที่จะนัดวันเรียนได้
อืม อืม
เอ่อหนึ่งเดือนอ่ะเรียนสี่ครั้งก็คือครั้งละหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ใช่
อืม
ก็ นักเรียนเรียนหนึ่งครั้งก็จะมีเวลากลับไปซ้อมหรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็สามารถที่จะแวะมาถามครูได้นะ เอ่อคอร์สหนึ่งอ่ะ เจ็ดพันสองร้อย บาท
ครับ
ก็จะตกชั่วโมงละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยใช่ครับเอ่อที่เนี่ยมีอุปกรณ์ให้พร้อมหนังสือทุกอย่างก็คือเอ่อ
ครับ อืม
ใช่นักเรียนจะสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าจะ เอาไปถ่ายเอกสารได้
ครับ
ใช่ครับที่เป็นชีตเรียนเนาะ
สำหรับลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ย ถือว่าสักกี่คอร์สถึงจะได้เล่นได้ประมาณเนี้ย
จริงๆแล้ว คอร์สหนึ่งเนี่ยระยะเวลาสามเดือนเนี่ยเราจะ <coughs> เราจะไปถึงการเล่นโน้ตในสายที่หนึ่งถึงสายที่หกแล้วโดย
อืม
process นะก็ <coughs> เราสามารถที่จะเล่นเพลง Allegro ได้แล้วนะเพลง Allegro คือเพลงนี้
อืม
ใช่เราจะรู้ว่า <coughs> โน้ตในสายที่หนึ่งถึงสายที่หกเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็เฟสที่หนึ่งถึงสามเนี่ยมีโน้ตตัวอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ในในใน
อืม
คอร์สแรกนะ
คอร์สแรกก็ฝากติดตาม ครูครูคุณนุกนะครับคุณนุกก็เราก็จะมีเพจแล้วก็มีเบอร์โทรให้ข้างล่างนะครับถ้าใครสนใจนะครับลุงพานทองนี่ก็ไม่มีความรู้เรื่องกีตาร์คลาสสิกนะครับ
คุณนุกคุณนุกใช่ครับ อืมนี่ท้าได้แล้วนะท้าได้แล้วเนี่ยนั่งนั่งเหมือนแล้วตอนนี้
ก็ลองมาสัมผัสดู <laughs> ครับก็ติดตามพวกเราต่อไปนะครับสวัสดีครับ